รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ครูชื่อปัทมนันทนาการสกุลหรือเรียกว่าครูนิกนะคะ ตอนนี้เราก็เรียนมาถึงตอนที่ 18 แล้ว ตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสำหรับตอนที่ 18 เราจะมาเรียนกันในเรื่องการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ใน งานอาชีพนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเรามาดาวน์โหลด หนังสือประกอบการเรียนโดยสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะคะ ถ้านักศึกษาดาวน์โหลดหนังสือประกอบการเรียนเสร็จแล้ว นักศึกษาตรวจสอบตัวเองนะคะ ว่ามีสมุดปากกาอุปกรณ์การเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วครูจะพาเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในงานอาชีพนะคะ ให้นักศึกษาเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อ 1 นายสัญชัยเป็นตัวแทนเครื่องขายเครื่องไฟฟ้า ซึ่งมีราคา 4,500 บาท ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทคิดค่านายหน้า 10% อยากทราบว่าสัญชัยได้ค่านายหน้ากี่บาท กไก่ 45 บาท ขอไข่ 90 บาท คอควาย 450 บาท งองู 900 บาท นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบคอควายนะคะ 450 บาท ข้อ 2 นิตยาซื้อตู้เย็นจากห้างสรรพสินค้า ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือแวต 7% ราคา 5,350 บาท นิตยาต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มจากการซื้อตู้เย็นเท่าใด กไก่ 250 บาท ขอไข่ 300 บาท คอควาย 350 บาท งองู 400 บาท นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบคอควายนะคะ 350 บาท ข้อ 3 เอ็มออนเป็นพนักงานโรงงานทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ได้รับเงินเดือนเดือนละ 18,000 บาท เอ็มออนมีรายได้ชั่วโมงละเท่าใด กไก่ 45 บาท ขอไข่ 55 บาท คอควาย 65 บาท งองู 75 บาท ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบงองูนะคะ 75 บาท ข้อ 4 นะคะ นาทีฝากเงินไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 35,000 บาท ธนาคารได้คิดอัตราดอกเบี้ยให้ 11% ต่อปี สิ้นปีจะได้เงินรวมเท่าใดนะคะ กไก่ 38,000 บาท ขอไข่ 38,850 บาท คอควาย 39,000 บาท งองู 40,000 บาท ตอบข้อไหนคะนักศึกษา ขอไข่นะคะ 38,850 บาทค่ะ ข้อ 5 นะคะ อาชีพใดต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์กอไก่พาณิชยกรรม ขอไข่เกษตรกรรม คอควายอุตสาหกรรม งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักศึกษา ตอบงองูนะคะ ถูกทุกข้อนะคะ ทั้งอาชีพพาณิชยกรรม เกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้เรื่องการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในงานอาชีพนะคะ ลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ 1. กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนา ทำไร่ การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ การประมง ลักษณะงานเบื้องต้นที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ การสำรวจตลาดที่จะปลูกพืชเกษตรกรรม การเตรียมพื้นที่ดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว ผัก และพืชพันธุ์อื่นๆ การเตรียมปุ๋ยว่าใช้ขนาดกี่กิโลกรัมต่อไร่ การรดน้ำพรวนดิน การฉีดยาฆ่าแมลงโดยใช้สารกำจัดศัตรูพืชทางชีวภาพ ใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนสัดส่วน การเก็บเกี่ยวผลผลิต การจำหน่ายผลผลิต ซึ่งต้องใช้ทักษะการจัดทำบัญชีรับจ่าย การจดบันทึกผลผลิตที่ได้ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต่อมานะคะเรามาดูเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้นะคะ เครื่องคิดเลข สมุดบันทึกรายรับรายจ่าย หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมุดจดบันทึกระยะเวลาการเจริญเติบโต ตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต และโทรศัพท์มือถือค่ะ ค่ะมาดูความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ใช้นะคะ การวัดความยาวการหาพื้นที่ อัตราส่วนในการผสมปุ๋ยต่อความกว้างความยาวของพื้นที่ดิน การชั่งผลผลิตที่ได้ การบวกลบคูณหารเรื่องค่าจ้างแรงงาน การกำหนดราคาขายต่อกิโลกรัม การทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ต่อมานะคะมาดูลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์กลุ่มที่ 2 กันนะคะ คือกลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม ได้แก่อาชีพพนักงานโรงงานในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ เช่น อุตสาหกรรมห้องเย็น สแตนเลส ปูนซีเมนต์ เหล็ก พลาสติก และกระดาษสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ากลุ่มงานอาชีพอุตสาหกรรม มีลักษณะงานเบื้องต้นที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์อะไรบ้างนะคะ ได้แก่การคำนวณเงินรายได้ประจำวัน การคำนวณเงินกู้และดอกเบี้ยคงที่ หรือดอกเบี้ยทบต้น การคำนวณเงินค่าทำงานล่วงเวลา การจัดทำบัญชีพัสดุ เช่น การจัดซื้อ การเบิกจ่ายพัสดุ การสำรวจ และการวิจัยการตลาด การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้ของกลุ่มอาชีพนี้กันนะคะ ก็คือเครื่องคิดเลข เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องจักรอุตสาหกรรมในแต่ละสาขาอุตสาหกรรม เครื่องบรรจุภัณฑ์ลงกล่องหรือแพ็คเป็นพลาสติกห่อหุ้ม และโทรศัพท์มือถือค่ะ มาดูนะคะว่ากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมใช้ความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์อะไรบ้างนะคะ การคำนวณเงินรายได้ประจำสัปดาห์ประจำเดือนโดยหักวันลาหยุด การคำนวณเงินค่าทำงานล่วงเวลาเป็นจำนวนชั่วโมงต่อค่าจ้างรายชั่วโมง การคำนวณเงินกู้และดอกเบี้ย เช่น ดอกเบี้ยคงที่ ดอกเบี้ยทบต้น การทำบัญชีรับจ่ายประจำวัน การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต่อมานะคะ มาดูลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ กลุ่มที่ 3 นะคะ คือกลุ่มอาชีพพาณิชยกรรม ได้แก่อาชีพค้าขายผู้ประกอบการนั้นต่างๆนะคะ เช่น อาหารและเครื่องดื่ม การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ การขายปลีกและขายส่ง ซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ การทำบัญชี และการตลาดค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูว่ากลุ่มอาชีพพาณิชยกรรมนะคะ มีลักษณะงานเบื้องต้นที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์อะไรบ้างนะคะ ได้แก่ การจัดเตรียมสถานที่ การคำนวณ การจัดวางโต๊ะเก้าอี้ หรือวัสดุอุปกรณ์ในการขาย การจัดซื้อวัตถุดิบในการค้าขายปลีกหรือขายส่ง การจำหน่ายสินค้า การคำนวณราคาสินค้าต่อหน่วย การทอนเงิน การจัดทำบัญชีพัสดุ ได้แก่ การจัดซื้อและการเบิกจ่ายพัสดุ การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน การฝากเงิน การถอนเงิน การออมเงิน การประชาสัมพันธ์ในงานธุรกิจค้าขายหรือพาณิชยกรรม และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ค่ะ เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้นะคะ เครื่องคิดเลข เครื่องเก็บเงิน ทอนเงิน เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องไมโครเวฟ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และโทรศัพท์มือถือค่ะ ความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์ที่ใช้นะคะ ในกลุ่มงานอาชีพพาณิชยกรรมนะคะ ได้แก่ การคำนวณขนาดของพื้นที่ใช้สอยเพื่อจัดวางวัสดุอุปกรณ์ในการขาย การคำนวณปริมาณการจัดซื้อวัตถุดิบในแต่ละวัน การคำนวณในการจัดซื้อพัสดุ การทำบัญชีรับจ่ายประจำวัน การคำนวณขนาดของป้ายโฆษณา และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ต่อมานะคะ มาดูลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์กลุ่มที่ 4 กันนะคะ กลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ได้แก่ธุรกิจโฆษณา ธุรกิจการออกแบบตกแต่งที่อยู่อาศัย สำนักงานและสวนหย่อม ธุรกิจการจัดดอกไม้และแจกันประดับ ธุรกิจการทำพวงหรีด และธุรกิจการจัดกระเช้าของขวัญนะคะ ลักษณะงานเบื้องต้นที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะของกลุ่มอาชีพนี้นะคะได้แก่ การจัดเตรียมขนาดปริมาตรรูปทรงของพื้นที่หรือชิ้นงานในการจัดทำธุรกิจซึ่งต้องใช้การวัดความกว้างความยาวความสูงของพื้นที่หรือชิ้นงานการออกแบบรูปทรงโดยใช้รูปทรงเรขาคณิตสามมิตินะคะ การคำนวณปริมาณของวัสดุอุปกรณ์ในการใช้การประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์ชิ้นงานหรือการจัดตกแต่งสวนหย่อมค่ะ และการคำนวณเพื่อกำหนดราคาขายสินค้านะคะ การจัดทำบัญชีพัสดุเช่นการจัดซื้อการเบิกจ่ายพัสดุ การจัดทำบัญชีรับจ่ายประจำวัน การประชาสัมพันธ์ในอาชีพธุรกิจทุกประเภทซึ่งต้องใช้ทักษะในการคำนวณเป็นพื้นฐานในการจัดทำแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์หรือแผ่นพับแผ่นปลิว และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะกลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มที่ 5 กลุ่มอาชีพบริหารจัดการและการบริการนะคะได้แก่งานบริการรักษาความปลอดภัย อาชีพกลุ่มงานบริการและการท่องเที่ยวบริการดูแลทารกและเด็ก บริการสันทนาการและการกีฬา บริการดูแลผู้สูงอายุ ค่ะมาดูลักษณะงานเบื้องต้นที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ของกลุ่มอาชีพนี้กันนะคะ ได้แก่การสำรวจพื้นที่การให้บริการการคำนวณระยะทางในการให้บริการ การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการให้บริการการรับสมัครและกำหนดเงินเดือนตามตำแหน่งงานของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการ การจัดทำตารางเวลาการอยู่เวรยามเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานต่อมานะคะมีการจัดทำ กำหนดการท่องเที่ยวและการให้บริการรวมทั้งกำหนดราคาขายและการบริการในแต่ละพื้นที่ การคำนวณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของยานพาหนะที่ให้บริการ การจัดทำบัญชีพัสดุและการเบิกจ่ายพัสดุ การจัดทำบัญชีรับจ่ายประจำวัน และการจัดทำแผ่นป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ในการให้บริการนะคะ การจัดทำสรุปรายงานและการนำเสนอข้อมูลและการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้นะคะเครื่องคิดเลขเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องออกกำลังกายอุปกรณ์ในการเตรียมอาหารน้ำดื่มนมแก่ทารกและผู้สูงอายุยานพาหนะในการให้บริการและโทรศัพท์มือถือค่ะค่ะเรามาดูความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ของกลุ่มอาชีพนี้กันนะคะ ได้แก่การคำนวณปริมาณของวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องจัดซื้อจัดหาเพื่อการให้บริการนะคะ การคำนวณเงินเดือนและกำหนดตำแหน่งงานของเจ้าหน้าที่ การคำนวณการใช้เชื้อเพลิงรถยนต์ต่อระยะทางที่ให้บริการการจัดทำตารางการปฏิบัติงาน การจัดทำบัญชีเบื้องต้น การคำนวณพื้นที่และการวัดระยะทาง การใช้สถิติในการจัดทำสรุปรายงานหรือนำเสนอข้อมูล และการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ตัวอย่างการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันของเกษตรกรปลูกผักนะคะ จากข้อมูลนะคะก็จะมีวันที่ 10 ตุลาคม 2562 วันที่ 12 ตุลาคม 2562 วันที่ 15 ตุลาคม 2562 และวันที่ 16 ตุลาคม 2562 นักศึกษาดูข้อมูลนะคะว่า รายรับรายจ่ายของเกษตรกรแต่ละวันมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะว่าบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันของเกษตรกรเนี่ยทำกันยังไง ต่อมานะคะเรามาดูวิธีทำกันนะคะ จากข้อมูลที่เกษตรกรได้บันทึกรายรับและรายจ่าย สามารถนำมาทำเป็นตารางบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันของเกษตรกรปลูกผักได้ดังนี้นะคะ วันที่ 10 ตุลาคม 2562 ได้รับเงินจากการขายผัก 1,500 บาทนะคะ และรายจ่ายทั้งหมดของวันที่ 10 ตุลาคม 2562 มีดังนี้นะคะ ค่าเมล็ดพันธุ์และปุ๋ย 2,000 บาท ค่าน้ำ ค่าไฟ 480 บาท ค่าอาหาร 200 บาทค่ะ ต่อมานะคะมาดูวันที่ 12 ตุลาคม 2562 ได้รับเงินจากการขายผัก 3,600 บาท และรายจ่ายทั้งหมดของวันที่ 12 ตุลาคม 2562 นะคะ ก็มีค่าอาหาร 280 บาท ค่าโทรศัพท์ 590 บาท และค่าน้ำมันรถยนต์ 1,100 บาทนะคะ วันที่ 15 ตุลาคม 2562 ได้รับเงินจากการขายผัก 2,200 บาท และรายจ่ายทั้งหมดของวันที่ 15 ตุลาคม 2562 มีดังนี้นะคะ ค่าหนังสือ 300 บาท ค่าอาหาร 500 บาท ค่าน้ำดื่ม 250 บาท และค่าเสื้อผ้า 1,800 บาทนะคะ วันที่ 16 ตุลาคม 2562 ได้รับเงินจากการขายผัก 3,000 บาท และรายจ่ายทั้งหมดของวันที่ 16 ตุลาคม 2562 มีค่าอาหาร 300 บาท ค่าบัตรชมภาพยนตร์ 400 บาท ค่าถุงพลาสติก 480 บาท จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ รวมรายรับทั้งหมด 10,300 บาท รวมรายจ่ายทั้งหมด 8,680 บาท สรุปยอดคงเหลือยกยอดไปนะคะ 1,620 บาทค่ะ ต่อมาเรามาดูทักษะการคำนวณเงินค่าจ้างนะคะ ตัวอย่างพะเยาเป็นพนักงานทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งกำหนดเวลาทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ได้รับค่าจ้างเป็นรายวัน รายวันละ 320 บาท พะเยามีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดพักผ่อนประจำปีโดยไม่ต้องทำงาน ในเดือนตุลาคมพะเยามาทำงานทุกวันในวันทำงานตามเวลาทำงานปกติ และวันที่ 1 ตุลาคมตรงกับวันจันทร์ ในเดือนนี้มีวันหยุดนักขัตฤกษ์1วัน คือวันที่ 23 ตุลาคม อยากทราบว่าเดือนนี้พะเยาได้รับเงินค่าจ้างเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ จากปฏิทินนะคะ เป็นปฏิทินเดือนตุลาคมนะคะ พะเยาได้รับค่าจ้างในวันทำงานทั้งหมด 26 วัน และมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดนักขัตฤกษ์ 1 วัน และได้รับค่าจ้างวันละ 320 บาทนะคะ ดังนั้นพะเยาได้รับค่าจ้างในเดือนตุลาคมก็จะเท่ากับ 26 วันนะคะ บวกด้วย 1 วัน คูณด้วย 320 นะคะ ก็จะเท่ากับพะเยาได้รับเงินค่าจ้างในเดือนตุลาคม 8,640 บาทค่ะนักศึกษา ต่อมานะคะนักศึกษาเรามาดูทักษะการคำนวณเงินค่านายหน้าและเงินปันผลนะคะ ตัวอย่างนายสัญชัยเป็นตัวแทนขายเครื่องไฟฟ้า ซึ่งมีราคา 4,500 บาท ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทคิดค่านายหน้า 10% อยากทราบว่าสัญชัยต้องส่งเงินให้บริษัทเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะบำเหน็จตัวแทนในการขายนะคะจะเท่ากับ 10 ส่วน 100 นะคะ ก็คือ 10% นั่นเองนะคะ คูณด้วย 4,500 นะคะ เท่ากับ 450 นะคะ ดังนั้นสัญชัยต้องส่งเงินให้กับบริษัทเท่ากับ 4,500 ลบด้วย 450 นะคะ เท่ากับ 4,050 บาทค่ะ ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ภัทรามีหุ้นบุริมสิทธิ์ของบริษัทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งจำนวน 150 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาท อัตราเงินปันผล 10% สิ้นปีเขาจะได้รับเงินปันผลทั้งสิ้นเท่าไหร่นะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะนักศึกษา เงินปันผลต่อหุ้นของหุ้นบุริมสิทธิ์เท่ากับอัตราเงินปันผลคูณด้วยมูลค่าหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ จากโจทย์นะคะ อัตราเงินปันผลเท่ากับ 10% นะคะ คูณด้วยมูลค่าหุ้นก็คือ 100 นะคะ 10 เท่ากับ 10% นะคะ ก็คือ 10 ส่วนด้วย 100 นะคะ คูณด้วย 100 นะคะ ก็จะเท่ากับ 10 บาทนะคะ ภัทรามีหุ้นบุริมสิทธิ์จำนวน 150 หุ้น ดังนั้นภัทราก็จะได้รับเงินปันผลทั้งสิ้น 150 คูณด้วย 10 นะคะ ก็จะเท่ากับ 1,500 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูทักษะการคำนวณในการจัดทำแผ่นป้ายโฆษณา เพื่อประชาสัมพันธ์การให้บริการนะคะ ตัวอย่างการทำแผ่นโฆษณาเชิญชวน การท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะ โดยมีขนาดแผ่นโฆษณาที่ทำด้วยแผ่นไวนิลมีขนาดกว้าง 1.2 เมตร ยาว 1.5 เมตร ทางร้านคิดค่าออกแบบ 400 บาท ค่าจัดทำตารางเมตรละ 250 บาท จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ พื้นที่ไวนิลที่ใช้โฆษณานะคะ จะเท่ากับกว้างคูณยาวนะคะ จากโจทย์นะคะ กว้างก็คือ 1.2 คูณด้วยยาว 1.5 นะคะ ก็จะเท่ากับพื้นที่ 1.8 ตารางเมตรนะคะ ค่าจัดทำนะคะ ก็จะเท่ากับ 1.8 คูณด้วย 250 นะคะ เท่ากับ 450 บาทค่ะ ดังนั้นจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะคะ ก็จะเท่ากับค่าจัดทำบวกกับค่าออกแบบนะคะ ก็คือ 450 บวกด้วย 400 นะคะ ก็จะเท่ากับ 850 บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นสรุปนะคะ ในตอนที่ 18 นะคะ เรื่องการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในงานอาชีพนะคะ ลักษณะประเภทอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มที่ 2 กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม กลุ่มที่ 3 กลุ่มอาชีพพาณิชยกรรม กลุ่มที่ 4 กลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ และกลุ่มที่ 5 กลุ่มอาชีพบริหารจัดการและการบริการนะคะ ซึ่งความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีการคำนวณเงินรายได้ การใช้สถิติในการจัดทำสรุปรายงานหรือการนำเสนอข้อมูลนะคะ การคำนวณต้นทุนราคาขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันนะคะ และสุดท้ายนะคะ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะนักศึกษา ต่อมานะคะ เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนตอนที่ 18 เรื่องการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในงานอาชีพกันนะคะ ให้นักศึกษาเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อ 1 ชุลีเป็นตัวแทนขายสินค้าที่มีราคา 55,000 บาทให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทคิดค่านายหน้า 30% อยากทราบว่าชุลีได้เงินค่านายหน้าเท่าใดนะคะกไก่ 16,500 บาท ขอไข่ 16,600 บาท คอควาย 16,800 บาท งองู 16,900 บาทนะคะ ตอบข้อไหนคะนักศึกษา ตอบกอไก่นะคะ 16,500 บาทค่ะ เรามาดูวิธีคิดกันนะคะนักศึกษา ค่านายหน้า 30% นะคะ ก็จะเท่ากับ 30 ส่วนด้วย 100 นะคะ สินค้ามีราคาทั้งหมด 55,000 บาทใช่ไหมคะ ชุลีจะได้ค่านายหน้าทั้งหมด 30 ส่วน 100 นะคะ คูณด้วย 55,000 ก็จะเท่ากับได้ค่านายหน้าเท่ากับ 16,500 บาทนะคะนักศึกษา ข้อ 2 นะคะ พี่พัฒน์ถือหุ้นสามัญของบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน 1,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาท อัตราเงินปันผล 8% เมื่อสิ้นปีจะได้รับเงินปันผลเท่าใดนะคะกไก่ 5,000 บาท ขอไข่ 6,000 บาท คอควาย 7,000 บาท งองู 8,000 บาทนะคะ ตอบอะไรคะนักศึกษา ตอบงองูนะคะ 8,000 บาทค่ะ เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ เงินปันผลต่อหุ้นนะคะ จะเท่ากับอัตราเงินปันผลคูณด้วยมูลค่าหุ้นนะคะ ก็จะเท่ากับ 8% คูณด้วย 100 นะคะ 8% ก็คือ 8 ส่วนด้วย 100 นะคะ คูณ 100 นะคะ ก็จะเท่ากับ 8 บาทนะคะ พิพัฒน์มีหุ้นสามัญจำนวน 1,000 หุ้น ดังนั้นพิพัฒน์ก็จะได้รับเงินปันผลทั้งสิ้น 1,000 คูณด้วย 8 นะคะ ก็จะเท่ากับ 8,000 บาทค่ะนักศึกษา ต่อมามาดูข้อ 3 นะคะ แผ่นไวนิลโฆษณามีขนาดกว้าง 0.8 เมตร ยาว 1.6 เมตร ทางร้านคิดค่าออกแบบ 500 บาท ค่าจัดทำตารางเมตรละ 250 บาท จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดนะคะกไก่ 790 บาท ขอไข่ 800 บาท คอควาย 820 บาท งองู 840 บาท ข้อนี้ตอบอะไรคะนักศึกษา ตอบคอควายนะคะ 820 บาท เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ พื้นที่แผ่นไวนิลที่ใช้โฆษณานะคะ ก็จะเท่ากับกว้างคูณยาวนะคะ จากโจทย์กว้างก็คือ 0.8 นะคะ คูณด้วย 1.6 ก็จะเท่ากับ 1.28 ตารางเมตรนะคะ ค่าจัดทำ ก็จะเท่ากับ 1.28 นะคะ คูณด้วย 250 นะคะ ก็จะเท่ากับ 320 บาทนะคะ ดังนั้นจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด ก็จะเท่ากับค่าจัดทำบวกกับค่าออกแบบนะคะ ค่าจัดทำก็คือ 320 นะคะ บวกค่าออกแบบ 500 บาทนะคะ ก็จะเท่ากับ 820 บาทค่ะ ข้อ 4 สิริต้องการแลกเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการไปประเทศฟิลิปปินส์จำนวน 20,000 บาท ถ้าอัตราแลกเงินของสกุลเปโซ 1 บาท เท่ากับ 1.62 เปโซ สิริจะได้รับเงินจากการแลกเท่าใด กไก่ 31,000 เปโซ ขอไข่ 31,500 เปโซ คอควาย 32,000 เปโซ งองู 32,400 เปโซ ตอบข้อไหนคะนักศึกษาข้อนี้ ตอบงองูนะคะ เรามาดูวิธีคิดกันนะคะนักศึกษา อัตราแลกเงิน 1 บาทเท่ากับ 1.62 เปโซ สิริต้องการแลกเงิน 20,000 บาท ดังนั้นสิริจะได้เงินจากการแลกเท่ากับ 20,000 คูณด้วย 1.62 นะคะ ซึ่งจะเท่ากับ 32,400 เปโซค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อ 5 นะคะ สมชายต้องการนำสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย และสินค้าดังกล่าวต้องชำระภาษีนำเข้าในอัตรา15%ของมูลค่าสินค้า และต้องเสียค่าขนส่งเที่ยวละ 40,000 บาท ถ้าสมชายสั่งสินค้ามูลค่า 500,000 บาท จะต้องจ่ายภาษีนำเข้าและค่าขนส่งเป็นจำนวนเงินกี่บาท กไก่ 100,000 บาท ขอไข่ 115,000 บาท คอควาย 120,000 บาท งองู 130,000 บาท ข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักศึกษา ตอบขอไข่นะคะ 115,000 บาท เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ ภาษีนำเข้านะคะ จะเท่ากับอัตราภาษีนำเข้าคูณด้วยมูลค่าสินค้านะคะ ซึ่งอัตราภาษีนำเข้าจากโจทย์นะคะ ก็คือ 15% นะคะ คูณด้วย 500,000 นะคะ 15% นะคะ ก็คือ 15 ส่วนด้วย 100 นะคะ คูณ 500,000 นะคะ ก็จะเท่ากับ 75,000 บาทนะคะ สมชายต้องเสียค่าขนส่งทั้งหมด 40,000 บาทนะคะ ดังนั้นสมชายต้องเสียภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง เท่ากับ 75,000 บวก 40,000 บาท เท่ากับ 115,000 บาทนะคะนักศึกษา ต่อไปจะเป็นสรุปรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยครูเนเน่และครูโบค่ะ
เมื่อนักศึกษานะคะได้เรียนกันมาทั้ง 18 ตอนกันแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เดี๋ยวครูเนเน่นะคะ จะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาความรู้กันนะคะสำหรับบทที่1นะคะที่เราได้เรียนกันไปนะคะ คือจำนวนและการดำเนินการนะคะ เราได้เรียนกันในตอนที่ 1-3 3 ใช่ไหมคะ เรายังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เรื่องที่เราเรียนไปนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ของระบบจำนวนจริงนะคะ สมบัติการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนจริงนั่นเองนะคะ สมบัติการเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ และค่าสมบูรณ์นั่นเองค่ะนักศึกษา ต่อไปนะคะบทที่ 2 นะคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 4-5 นั่นเองนะคะนักศึกษา เรื่องที่เราได้เรียนกันไปในบทนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองนะคะ และการหารากที่ n นะคะ ในระบบจำนวนจริงนะคะ การหาผลบวก ผลลบ ผลคูณ และผลหารจำนวนที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ และจำนวนจริงในรูปกรณนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ เลขยกกำลังนี้นะคะ มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ และจำนวนจริงในรูปกรณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ บทที่ 3 นะคะเซตนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 6 ถึง 7 นั่นเองนะคะนักศึกษา เรื่องที่เราได้เรียนกันในบทนี้นะคะ ก็จะมีความหมายของเซตและสมาชิกของเซต การเขียนแผนภาพแทนเซต การเขียนเซตประเภทของเซต สับเซต power set และต่อไปนะคะที่เราเรียนก็คืออะไรคะ แผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ และการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ และการดำเนินการของเซตนะคะ ต่อไปนะคะบทที่ 4 นะคะ การให้เหตุผลนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 8 ถึง 9 นั่นเองนะคะนักศึกษาในเรื่องของบทที่ 4 นี้นะคะ ก็จะเรียนกันในเรื่องของการให้เหตุผลแบบอุปนัยและนิรนัยนั่นเองนะคะนักศึกษา เรื่องที่ 2 ที่เราได้เรียนในบทนี้นะคะ ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะบทที่ 5 นะคะ อัตราส่วนตรีโกณมิติและการนำไปใช้นะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 10 ถึง 11 นั่นเองนะคะนักศึกษา ในเรื่องนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการหาอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ การหาอัตราส่วนของมุม 30 องศา 40 องศา และ 60 องศานั่นเองนะคะนักศึกษา และการนำอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ไปใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับระยะทางความสูงและการวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะบทที่ 6 นะคะ การใช้เครื่องมือและการออกแบบผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะนักศึกษา ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 12 ถึง 13 นะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการสร้างรูปทางเลขาคณิตโดยใช้เครื่องมือนะคะ และเรื่องของการแปลงทางเลขาคณิต โดยการเลื่อนขนาน การหมุน และการสะท้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะบทที่ 7 นะคะ สถิติเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันในตอนที่ 14 ถึง 15 นั่นเองค่ะนักศึกษา ในเรื่องนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องของสถิติเบื้องต้นนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การหาค่ากลางของข้อมูลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะบทที่ 8 นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ เราจะได้เรียนกันในตอนที่ 16 ถึง 17 นั่นเองค่ะนักศึกษา ซึ่งเรื่องที่เราได้เรียนไปนะคะก็คือกฎเบื้องต้นเกี่ยวกับการนับและแผนภาพต้นไม้นะคะ และความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะบทสุดท้ายนะคะบทที่ 9 นะคะ การใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในงานอาชีพนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปในตอนที่ 18 นี้นะคะ ในเรื่องของลักษณะประเภทของงานอาชีพที่ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะ การนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปเชื่อมโยงกับงานอาชีพในสังคมและประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมด 18 ตอนนะคะนักศึกษาสามารถนำความรู้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานั้นล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ทั้งหมดอย่างเช่นการซื้อขายการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการคำนวณสิ่งปลูกสร้างเป็นต้นนะคะจากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะครูจึงอยากฝากให้นักศึกษาได้หมั่นทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ หรือสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ etvthai.tv นะคะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ